มาค่ะวันนี้เรามาแกะงานชายหยักไปด้วยกันนะคะ ซึ่งก็จูยังไม่เคยไม่เคยแกะงานตัวนี้สักทีเนาะปกติช่างคนเก่าเขาจะเป็นคนทำให้นะคะ แล้วพอดีจูให้น้องช่างอีกคนหนึ่งเป็นคนแกะงานเสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะเดินคิ้วตรงนี้ได้นะคะ อันนี้คือสาบด้านในเนาะเนี่ยค่ะเขาไม่สามารถเดินคิ้วตรงนี้ได้นะคะ จูก็เลยลองมาแกะดูว่าจะทำยังไงถึงจะสอนเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้จะลองทำดูแล้วก็สามารถที่จะเดินคิ้วได้นะคะ คือคือเวลาเราเดินคิ้วเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันสามารถบังคับให้ความโค้งของตัวหยักอะค่ะ มันโค้งได้สม่ำเสมอเนาะแล้วเวลาไปรีดมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะเดินคิ้วเขาให้ได้ค่ะเพราะว่าบางทีเราแค่ คลิปแล้วสมมุติว่าเวลาเราไปรีดแล้วเราแบบจับเขาไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะโค้งมนไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองมาแกะไปด้วยกันนะคะก่อนอื่นก็คือเราก็พยายามเพิ่มเส้นให้คมชัดก็ได้นะคะ โดยการใช้ปากกาที่รีด แล้วรีดลบด้วยความร้อนได้เนาะเนี่ยค่ะอันนี้จะใช้ปากกาจริงๆเลยนะคะแต่จริงๆถ้าเป็นส่วนมากจูก็จะใช้ปากกาลบด้วยความร้อนเราสามารถแต่งเติมเส้นได้นะคะ เพื่อให้เราถนัดเนาะและวิธีการเย็บโค้งนะคะ บางคนอาจจะโค้งถนัดด้านนี้นะคะ บางคนอาจจะถนัดโค้งด้านนี้ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ เราก็จะปรับ ได้ให้ถี่มากๆเลยนะคะ ก็ประมาณเบอร์สองเลยค่ะ เบอร์สอง นะคะ ประมาณเบอร์สองหรือว่าเล็กกว่าสองนิดนึงก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาถี่นะคะ นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นะคะ ค่อยๆไปนะคะ เพื่อนๆค่อยๆไปเนาะ มันจะได้ปิดได้ง่ายๆค่ะความถี่ของฝีเข็มมันจะช่วยให้เราสามารถโค้งได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาเล็กๆเขาก็จะค่อยๆไปเนาะ นี่ค่ะ จูลองแล้วจูถนัดด้านนี้นะคะสำหรับบางคนก็จะถนัดอีกด้านหนึ่งเนาะแล้วแต่ความโค้งแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ อันนี้จูลองเอาแบบว่าผ้าหนาๆเลยเนาะมาทำค่ะ ลองเอาผ้าหนาๆมาทำ โอเค มาค่ะ เพื่อมาดูนะคะนี่ค่ะ ดูความถี่ของเส้นเขานะคะ เห็นไหมเขาจะถี่มากเนาะเนี่ยค่ะเวลาเข้ามงเข้ามุมอย่างเงี้ยค่ะพอเวลาทีนี้มันจะช่วยได้อย่างหนึ่งก็คือมันกันมันกันแบบว่าผ้าขาดนะคะ มาค่ะ เวลาตัดก็ตัดประมาณครึ่งเซนนะคะเมื่อกี้จูตัดเล็กไปนิดนึงค่ะเพราะว่า ตัดไปเสร็จแล้วมันเจอปัญหาว่าเวลาเราเดินคิ้วนะคะมันไม่มันไม่ เอ่อ ผ้ามัน มันไม่โดนผ้านะคะมันไม่โดนผ้าที่เราคลิปเอาไว้ ที่สำคัญก็คือการที่เราต้อง อ่า ใช้กรรไกรตัดให้เข้ามุมให้ได้นะคะ มุมสำคัญ แล้วก็การเดินโค้งก็สำคัญนะคะ อันนี้จะลองกับผ้าหนาแล้วเนาะ ความยากของมันก็คือด้วยความที่มันเป็นผ้าอัดกาวด้วยค่ะ แต่ว่าผ้าที่โหดสุดก็น่าจะเป็นผ้า อ่า ฝ้ายเข็นนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นฝ้ายเข็นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเส้นใหญ่เส้นหนามาก เนี่ยค่ะ เวลาเราตัดเนาะ เอาไปปลายนะคะ ให้เข้าแล้วก็ใช้มือกดค่ะ แต่ว่าต้องดูด้วยนะคะว่า อ่า เส้นด้ายไม่ขาด นะคะ อันนี้จุดกดผิดจุดแล้วนี่ โอเค กดเข้าเข้าไปเลยนะคะ เอากรรไกรให้ตรงนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดเข้าเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค เรามาลองดูกันว่าเวลาเดินคิ้วเราจะเดินยังไงนะคะ เวลาเดินคิ้วเขานะคะ เราทำให้เขาเป็นวงล้อ อ่า ปรับฝีเข็มไปห่างหน่อยก็ได้ค่ะ เวลา เวลาเดินคิ้วเดินอะไรจะปรับฝีเข็มให้ห่างหน่อยนะคะ ประมาณสามครึ่งก็ได้หรือสาม สามครึ่งเนี่ยค่ะ เนาะ แล้วเราเริ่มเดินกันเลย เนี่ยค่ะ นะคะ โยกเขาขึ้นเป็นวงล้อนะคะ เพื่อนเห็นไหม ค่อยๆนะคะ ค่อยๆแบบเอา เอานิ้วอะค่ะ อาเขาออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินเข้านะคะ ทีละนิดค่ะ โยกให้เขาเป็นวงล้อนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ดันตัวชิ้นผ้าด้านในมาด้าน ด้านสาบนะคะ ด้านสาบที่เราจะเย็บกับ นะคะ ค่อยๆทีละนิดค่ะ เพราะว่าเวลาเราเย็บบังคับเขาแล้วเนี่ย เวลารีดออกมามันจะสวยกว่านะคะ เห็นไหมคะ แสดงว่าจุดตัดโดนได้นะคะ อันนี้ก็คือขาดแล้ว แต่ว่าถ้าของจริงก็ต้องระวังให้มากกว่านี้ค่ะ อันนี้มันเป็นทดลอง เดี๋ยวเวลาทำจริงจะได้ระวังให้มากกว่านี้นะคะ จูน่าจะตัดโดนได้ที่เย็บขาด เนี่ยค่ะ เราพยายามไม่ค่อยแหวกเขานะคะ แหวกเขาทีละนิดทีละนิด ทีละเซน น่าจะเป็นทีละเซนเลยค่ะ มันจะช้านิดนึงแต่ว่ามันก็ทำได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จละ นะคะ แสดงว่าจูเอากรรไกรเข้าลึกมากไปเพื่อนเห็นไหม ถ้าเราไม่ระวังนะคะ มันก็จะทำให้ขาด มาดูกันค่ะว่าออกมาแล้วมันเป็นยังไง เป็นเห็นไหม พอเวลาเราเดินคิ้วได้นะคะ ความโค้งของเขามันก็จะออกมาสวยงาม เนาะ ก็เป็นวิธีการเดินโค้งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะไปรีดให้เขาให้สวยงามนะคะ เวลาไปรีดเราก็ต้องแต่งเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้ความโค้งของเขาออกมาสวยงามเป็นหยักสวยงามค่ะ ก็เป็นวิธีการเย็บชายหยักแล้วก็เดินคิ้วเขาให้ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ